ย่างไปซองเมืองหน่อใหม่กันพี่น้อง เท้าบูดกับประเดี๋ยวใส่ได้ย่างมาเลย ลุยอย่างเดียว ลุยปลาพาดง นี่ห้างเมม มันสิกำผ้าแหละตัวนั้นมันจะกินอันนี้มันเหมือดแล้ว โอ้ปีกล้วยเห็นยังกินเนาะ มันใกล้สิกินน้ำหวานหมดแล้ว เนี่ย เนี่ย มันจะกินน้ำหวานหมดแล้วพี่น้อง อืมเดี๋ยวสิมันตาดับหัวปี เป็นยังกินนะหัวปี มาหาน้องใหม่ เออ พี่น้อง แค่นี้ ขอว่าย่างไปพุ่นออกคอยขี้ข้านก็สิหาอันมันนี่แหละไกลๆงาน เอาไปต้มแก้วสองสามนอนี่ดอก อ๋อ นอนั่นขึ้นแล้ว หก หน้าฝนนี่หกหก